สวัสดีค่ะพี่น้องคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้อ้อมกอดก่อนท่องสิพาพี่น้องไปเลาะนะคะ ไปเที่ยวชม ตลาดลานค้าชุมชนห้วยเดื่อนะคะตั้งอยู่ถนนอุดรหนองบัวลำภูนะคะ พี่น้องผู้อยู่อุดรอยู่หนองบัว หรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางหนองคายโซนอีสานทางนี้จะรู้จักดี ในนามตลาดบ้านห้วยเดื่อนะคะ ที่นี่มีของกินเยอะแยะมากมายบ่ว่าสิเป็นของป่าของพื้นบ้านต่างๆ ขนมขบเคี้ยวนี่ก็มีนะคะ อันนี้ไข่มดแดงใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เดินไปอีกนิดนึงอันนี้ต่อค่ะพี่น้องคะตัวต่อรังต่อต่อสุกต่อดิบต่อนึ่งแล้วหน่อไม้ต้มหน่อไม้สดก็มีคือกันนะคะ นี่มีปลาร้า มีปลาสม ผักพื้นบ้านนะคะ มีหลายๆอย่างผู้ใดที่มักแบบพื้นบ้าน อุ้ยน้องเมีย เอ้ยไม่ใช่น้องบัว <laughs> มีน้องบัว อันนี้เห็ดเพาะนะคะปาดโลละ400 อันนี้เห็ดละโงกนะคะ หมากขนมหมากมีเห็ดละโงก มีเห็ดเพิง ผลไม้ก็มีเยอะแยะนะคะ มากมาย เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องย่างชมเบิงโซนของผลไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้ อันนี้เป็น ผักนะคะ ผู้ใดที่อยากนี่ผลไม้มาแล้วนะคะ
อันนี้ผักอีหยังนี่พ่อ
ก้านแดงๆนี่น่าจะเป็นผักปังก้านแดงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเด้อ <laughs> อินทผลัมก็มีจ้า มีหลายรูปแบบเลย ผลไม้ค่ะเยอะแยะมากมาย แก้วมังกรช่วงนี้จะราคาถูกนะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝน เป็นฤดูที่แก้วมังกรออกหมากออกผลหลายนะคะ นี่เยอะแยะมากมาย หน่อไม้เผาก็มีจ้า ปลาทูก็มีนะคะ มีเยอะแยะมากมาย ผู้ใดไก่ไปไก่มาอย่าลืมแวะนะคะ หมูป่าก็มี อันนี้น้องควายออกแท้ 100% เพิ่นว่า มีออกแท้ออกบ่แท้นำนะคะ โซนนี้จะเป็น ของ gift shop จ้า กิ๊บติดผมสวยๆน่ารักน่ารักก็มี
เราก็ซื้อข้าวจี่ทางหน้าเรา จั่งบ่หวาน
ไม่ใช่มีแต่ของกินนะคะ ของ gift shop ของใช้ก็มีค่ะ โอ้ยช่วงนี้หน่อไม้หลายอีหลีเป็นช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่หน่อไม้ออกเยอะนะคะ มีทั้งหน่อไม้ดอง หน่อไม้สด หน่อไม้เผาก็มีคือกันนะคะ อันนี้มันหยัง อุ้ยน่าจะเป็นของชอบค่ะ แวะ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 ก่อนแวะก่อนจอดจอดจอด ข้าวจี่ค่ะพี่น้องคะเหลืองๆนี่จะเป็นข้าวเหนียว
เอาข้าวจี่แน่เอ้ย เอาอย่างละอัน
ธรรมดานะคะ แต่สีม่วงๆนี่แหล่ๆดำๆนี่คือข้าวก่ำ <laughs> บ้านอ้อมกอดเอิ้นข้าวก่ำนะคะ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหยังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะ ผ่านมาเมื่อกี้เป็นโซนผลไม้โซนขนมมีอะไรอีกจ๊ะ บักหอยนา หัวกบก็มีค่ะพี่น้องหัวกบ ผู้ใดสนใจมาแวะหาแวะซื้อเด้อค่ะเด้อ แคนตาลูป แตงไทยแตงโม นี่อันนี้อะโวคาโดเฮ้นึกชื่ออยู่ตั้งดนตั้งนานอะโวคาโดก็มีนะคะ มาแวะกันเด้อค่ะเด้อถนนอุดรหนองบัวลำภูพี่น้องไก่ไปไก่มากกะมาแวะได้นะคะ อยากได้แบบใดมีเมิดอยู่นี่นะคะ หมูป่าก็เยอะแต่ว่ามื้อนี้อ้อมกอดบ่ได้ไปโซนหมูป่าอะเจอเหลืองๆอีกแล้ว ชอบจังเลยสีเหลืองๆเมื่อกี้ก็ข้าวจี่อันนี้เป็นเห็ดเพิงค่ะพี่น้องคะเห็ดเพิงหวานเห็ดละโงกก็มีจานใหญ่ๆนี่ 200จานน้อยๆ 100 บาทนะคะ
เห็ดเผิงหวานจานละ100 อันใหญ่ๆนี่ 200 ติ
มากหลายนี่แกงเห็ดเพิงนะคะเอาไปแกงใส่ ผักออบแอบก็ได้ผักติ้วก็ได้นะคะสมๆอ้อยม้อยจักหน่อยนึงนะคะโอ้ยบอกว่าน้ำลายไหล
เด้
ผักออบแอบนะ
เด้เด้
สีดำๆนี่คือเห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่านะคะ
หยิบมาไหม
บางพื้นที่เอิ้นบ่คือกันนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสอ้อมกอดไปเจอสิ่งดีๆสิเอามาสู่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า